คั่วแมงจุจี โอ้
ยังชิมเลย
โหยังไม่ได้ซุปยังไตงอมงอมอยู่
อืมก็ขวด
ปาดแมงจุจี แมงจุจีผึ่งขุดมามือว่านนี่ค่ะ ก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อน ให้เพิ่นคายขี้ควายออก
ก็จะฟดเลย ใช้น้ำไม่ยังไงล่ะ โอ้ใช้น้ำมองมันฟูขึ้น มา <laughs>
ไก่สุกแล้วบ่ครับ
สุกแล้วเอาขึ้นฟูมา เอามาอีก
หำฟูตัวมันฟดบ่แม่นบ่ลูก
อืม ก็หัววิจิไข่
อ๋อตัวนี้แม่นใบบักกูดหั่นกับหัวสิงไข่
นี่ดิ
อ๋อบักหลาสิเอาใส่นั่นบ่ลูกเอาใส่ขวดจุจีบ่
นะ
หอมบ่ครับโอ้ <laughs> คือสิเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
สิว
ครับผมใส่โลด โอ้สูตร
อ่ะอ่ะ
คั่วแมงจุจีฝีมือลมเหนือหมดแล้วมา
นะเออ
ปะโถ โอ้คือหอมใบบักกูดแท้
หอมอยู่
หอมครับ อืม แมงจุจีกับนานี่กับพ่อเด็กขุดอยู่ค่ะ น้ำขวยขี้งัวขี้ควาย ขุดแล้วก็ต้องเอามาแช่ไว้จะคืนหนึ่งเด้ค่ะมันจะค่อยสิ คายขี้มันออก อันนี้ใส่หยังครับ
เกลือ เกลือเกลือ
พ่ออาดเกลือมาเป็นตะเข้มแท้ ใส่เกลือนำบ่ครับ
เออ
อ้าว
อุ๊ย
อ๋อใส่เกลือนิดหน่อยถึงปานกลางอุ้ยเป็นตะนัวเลิกแท้
เออ
โอ้แซ่บคือเก่า <laughs> อืม
โอ้ยไฟ
ไฟแห้งบ่ครับ
แม่แม่เบิ้ง
ปาดไฟแห้ง
ทำไม มันสีลุกมาหาลูกเอออุ้ย เอออุ้ย
โอ้ ข้างหม้อข้าวให้แม่
อืม
โอ้จักแม่ยังห้องจักจัน
อืม
ไปเอาข้าวใส่หวดไปลูกไปบัดนี้เสอะข้าวใส่หวดเด้อ
แม่เขา
นี่
อุ้ยแม่น้ำมัน
บ่ เอามาเลยน้ำมันก็เด็ดแล้วล่ะลูก โอ้ เสร็จแล้วคั่วแมงจุดจี่ฝีมือลมเหนือ อุ้ย เพิ่นใส่อีหยังแหน่เนาะนี่เนาะ แซ่บบ่ครับ <laughs> คั่วแมงจุดจี่ ฝีมือลมเหนือ
โอ้พอเบิ่ง พอลองวิ่ง วิ่งบ่ายมึงมือ
อืม
เอามือเอามือ
เนี่ย
หอนอยู่ หอนอยู่
เขาแล้วเขาจำเข้าไป